ไข่นั้นไม่ใช่ลูกหอย
ยิ่งกินไปก็ยิ่งสงสารมัน
พูดไปอย่างนั้นพี่
จะไปหาหลอกคนอื่นดิ
ไข่แดงมันคือลูกออสลูก
ไม่มันมีไข่
ลูกออสใช่ไข่แดงเป็นลูกออสเหรอ
ไม่ใช่
พูดผิด
มันมีไข่ไก่กับไข่ที่ออกมาเป็นตัวมันไม่เหมือนกันนะ
เคยเห็นไข่ห้างปะ
ฮะ
ไข่ห้างอะที่เป็นตัว
ไข่นะ
ที่ชอบกินมากเลย
ไข่รังรังไข่รัง
ฮะจริงเหรอ
ไข่นะ มันจะมีแบบคนๆออกมาด้วย
อี
แต่ว่าอยู่เวียดนามเขาจะเอามาแบบต้มแล้วมันจะมีน้ำ
อยากไปเวียดนามอ่ะ
เคาะปุ๊บหยอดพริกไทยลงไปแล้วก็ซดน้ำโอ้อร่อยมากแล้วก็กิน
โอ้ยแล้วมีขนติดมาปะ
มี
อ้าวใจร้ายจังอ่ะ
ก็เหมือนว่ามันจะคลอดแล้ว
แต่มันตายแล้วเขาเลยมาทำก็คือมันไม่ฟักแล้วเขาเลยมาทำไง
อ๋อแล้วไป
ก็คือมันตายอยู่แล้ว
พี่กล้ากินเหรอ
อี
อร่อยมาก
พี่ก็เหมือนกิน
ก็เก็บมากิน
ไก่เด็กอ่ะ
ไก่เด็ก
เรากินเด็ก
ไก่เด็กกินเด็ก
ไก่เด็กที่ตายแล้วอ่ะ
เอ้ามันก็ตายแล้วนี่
ไก่เด็ก
ให้ตายเถอะเป็นเล็บขบที่นิ้วอีกแล้วว่าเจ็บ
ฮะ
อะไรนะ
แม่ไก่ทำแท้งใช่ไหม
อยู่ไทยก็มีนี่
อะไรนี่
เล็บขบ
จริงเหรอพี่
แม่ไก่ทำแท้งหยอกไข่ได้ไง
เออเพชรชอบเป็นนิ้วนี้อ่ะ
คลอดก่อนกำหนดไง
เจ็บมาก
ของออกแล้วเหรอ
อย่างนี้เวลาไข่มันจะคลอดต้อง
นิ้วเดิมด้วยแต่คนละฝั่ง
เพศผู้หรือเพศเมีย
เป็นเนี่ย
เหมือนไข่เน่าอ่ะเขาเรียกว่าไข่เน่า
เอ้ยพี่กินไข่เน่าอ่ะนะ ไข่เน่ายังเหม็นนะ
มาก
พี่ใครได้กินวะ